คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตอน หว่านด้วยน้ำตา เกี่ยวกลับมาด้วยเสียงหัวเราะ ผู้ที่หว่านด้วยน้ำตาจะได้เก็บเกี่ยวด้วยเสียงโห่ร้องยินดี ผู้ที่ร้องไห้ออกไปโดยหอบเมล็ดพืชเพื่อจะหว่านจะกลับบ้านด้วยเสียงโห่ร้องยินดีโดยหอบฟ่อนข้าวมาด้วย Those who sow in tears shall reap with shouts of joy. He who goes out weeping, bearing the seed for sowing, shall come home with shouts of joy, bringing his sheaves with him. พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อห้าถึงหก สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ อย่าขุดด้วยความสงสัยในสิ่งที่คุณหว่านด้วยความเชื่อ Don't dig up in doubt what you plant in faith โดย Elisabeth Elliot พี่น้องครับ คุณเคยเสียน้ำตากับการทำงานหรือรับใช้บ้างหรือไม่ครับ คุณเคยท้อใจสิ้นหวังไปแล้วบ้างหรือไม่ คุณเคยประสบภาวะวิกฤตจนสิ้นสภาพบ้างหรือไม่ครับ และคุณเคยมีประสบการณ์กับการเข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือของพระเจ้าในยามมืดมิดในชีวิตของคุณหรือไม่ คุณเคยได้ความชื่นบานกลับคืนมาโดยการช่วยเหลือของพระเจ้าบ้างหรือไม่ครับ และคุณได้แบ่งปันความยินดีเช่นนั้นกับผู้ใดบ้างแล้วหรือไม่ คุณเคยเหมือนกับคนที่ฝันไปหรือไม่ครับ และเป็นฝันแบบไหน ฝันดีหรือฝันร้าย ถ้าคุณฝันร้าย คุณกำลังฝันร้าย หรือคุณเคยฝันร้าย ถ้าคุณเคยฝันร้าย คุณผ่านฝันร้ายนั้นมาได้อย่างไรครับ พระเจ้าและผู้ใดมีส่วนช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นมาได้บ้าง คุณได้รับพระพรอะไรที่คุณไม่เคยลืม และไม่มีวันลืมเลือนบ้างครับ แล้วคุณทำอะไรบ้างหลังจากนั้น มีใครบ้างได้รับพระพรจากคุณบ้าง แต่หากว่าคุณยังคงกำลังฝันร้ายอยู่ จงอย่าเพิ่งถอดใจ อย่าให้ความสงสัยหรือให้ความสิ้นหวังเข้าครอบครองความคิดหรือจิตใจของคุณนะครับ เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยความเชื่อแล้ว จงจบลงที่ความศรัทธาที่เพิ่มขึ้น จงเข้าพึ่งพิงพระเจ้าอย่างสุดจิต เพราะเมื่อคุณยอมมอบใจ มอบปัญหา และมอบชีวิตทั้งหมดของคุณไว้กับพระเจ้า ด้วยความเชื่อวางใจพระองค์อย่างสุดใจแล้ว ฝันร้ายของคุณก็จะหายไปครับ เพราะพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนฝันร้ายให้กลับกลายเป็นฝันดี แม้อาจต้องใช้เวลาตามกระบวนแห่งการเสริมสร้างและการสร้างสรรค์ชีวิต เพื่อทำให้คุณเกิดผลมากขึ้นกว่าเดิม พี่น้องครับ อย่าให้เราเป็นเหมือนบางคนที่สอบตก ที่บ่นว่าจาบจ้วงพระเจ้า เหมือนอย่างบางคนในชนชาติอิสราเอลกระทำในระหว่างที่อยู่ในกระบวนการสร้างวินัยชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ และผลที่ตามมาก็คือความหายนะแก่ตัวเองและครอบครัว ดังที่อาจารย์เปาโลได้เตือนไว้ว่า อย่าให้เราลองดีกับพระคริสต์เหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยงูร้าย อย่าให้เราบ่นเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำ แล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาเพื่อเป็นตัวอย่าง และได้เขียนไว้เพื่อเตือนสติเราผู้ซึ่งมาถึงวาระสุดท้ายของยุคนี้แล้ว พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่เก้าถึงสิบ แต่ให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ในการเดินไปกับพระเจ้าอย่างสนิทแนบแน่น แล้วฝันดีจะตามมาครับ เหมือนดังที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับชนชาติอิสราเอลที่ผ่านฝันร้ายอันหฤโหดมาได้อย่างเหลือเชื่อ อย่างที่ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงสี่ได้กล่าวว่า เมื่อพระยาเวห์ทรงให้ซีโยนกลับสู่สภาพดี เราก็เป็นเหมือนคนที่ฝันไป ปากของเราได้หัวเราะเต็มที่ และลิ้นของเราได้เปล่งเสียงโห่ร้องยินดี แล้วมีการพูดกันท่ามกลางบรรดาประชาชาติว่า พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้พวกเขา พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้เรา เราจึงมีความยินดีข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับสู่สภาพดีอย่างทางน้ำไหลที่ในเนเกบ พี่น้องครับ จะเป็นจริงอย่างที่ราฟ แรนซัมได้กล่าวไว้ว่า Before the reward there must be labor. You plant before you harvest. You sow in tears before you reap joy. หมายความว่า ก่อนที่รางวัลจะมา ต้องมีการทำงานก่อน คุณต้องปลูกก่อนที่คุณจะเก็บ คุณต้องหว่านก่อนที่คุณจะเกี่ยว พี่น้องที่รักครับ วันนี้ขอให้เราก้าวต่อไปกับพระเจ้า โดยขอพระองค์ให้ทรงแทนที่ฝันร้ายด้วยฝันดี เปลี่ยนการหว่านปลูกให้เป็นการเกี่ยวเก็บ แทนที่น้ำตาด้วยเสียงโห่ร้องแห่งความยินดี เปลี่ยนเมล็ดข้าวให้กลายเป็นฟ่อนข้าวอันบริบูรณ์ จะดีไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ